ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ต่อจากคลิปเดิมเลยนะคะ ที่เรารีวิวกันไปในส่วนของ Product ของ The Body Shop นั่นเองนะคะ วันนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งเนาะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ จะเป็นลายของ Skin Care เนาะ วันนี้นะคะจะเป็นลายของ Body Care นั่นเอง จะเป็นตัวอะไรนะคะ คิดว่าหน้า intro เนี่ยก็คงจะเห็นกันแล้วนะว่าเป็นตัวไหนนะ ไม่พูดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีความพิเศษยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นสำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ และถ้าเกิดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวนี้กันเลยค่ะ น้องตัวนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเหมาะมากกับช่วงนี้แน่นอนหลังจากที่เราเล่นน้ำกันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าผิวคล้ำดำแดดแห้งเสียอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่เล่นน้ำแล้วผิวดีอยู่เนี่ยอันเนี้ยกราบคารวะเลยทุกคน ส่วนตัวแพงเลยเนี่ยเล่นตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ผิวแบบ อยากจะกรี๊ดมาก อันนี้คือดีขึ้นมามากๆแล้วนะคะ หลังจากใช้ตัวนี้นะ ไม่อย่างนั้นนะกรี๊ดหนักกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราเล่นอะผิวมันแห้งมากทุกคน แล้วแพรเป็นคนที่ผิวไวต่อแดดมาก ยิ่งแบบเจออากาศร้อนๆแบบนี้แล้วยิ่งไปเจอทั้งแดดทั้งน้ำโอ้โห อากาศมันแบบงงงวยไปหมดเลยอะผิวแบบพังไม่เป็นท่าเลยทุกคน Product ตัวนี้เองนะจริงๆแล้วมีหลายสูตรนะคะ มีทั้งสำหรับผิวคนปกติ ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งแล้วก็ผิวแห้งมากๆนะคะสำหรับที่อยู่ในมือแพรตอนนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับคนผิวปกตินั่นเอง เดี๋ยวแพรขอวางน้องเขาลงก่อนแล้วกันจะได้เมาส์กันได้แบบเออสะดวกเนาะ โดยส่วนตัวแพรเองแล้วเนี่ยแพรเป็นคนที่มีปัญหาผิวแห้งมากๆเลยนะคะ แพรเคยใช้สูตรที่เป็นอะโวคาโดทุกคนแต่ไม่ได้เอามารีวิว แล้วมันหมดไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะ แพรรู้สึกติดใจกับสูตรอะโวคาโดตัวนั้นเออลืมบอกว่าสูตรอะโวคาโดตัวนั้นนะมันสำหรับคนที่แบบมีปัญหาผิวแห้งนะคะ แล้วแพรหลังจากใช้ตัวนั้นนะผิวแพรมันก็กลับมาปกติทุกคน แพรก็อยากลองสูตรใหม่ๆ ถึงเขาจะเป็นสูตรสำหรับคนผิวปกติก็ตามนะ แพรก็อยากลองตัวนี้นะคะ เป็น British Rose นะ ตัวเนี้ยเขามีส่วนผสมของดอกกุหลาบจากอังกฤษเลยนะคะ เป็นพันธุ์หายากเอามาสกัดทำนะคะ มันจะได้กลิ่นที่หอมแล้วก็ดู unique มากๆเลยนะทุกคน คือมันหอมจริงๆ แพ้แพ้ความหอมมากเลยอะตัวนี้เนี่ยเขาเป็น body butter นะคะ ที่จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวยาวนานถึง เก้าสิบหก ชั่วโมงกันเลยทีเดียว คือยาวนานเทียบเท่าประมาณ สี่ วันเลยทุกคน แล้วซึ่งไม่ได้แค่คำเคลมแบบเท่านั้นนะ มันยาวนานขนาดนั้นจริงๆอะเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้จริงนะคะ อันเนี้ยยอมรับเลยว่ามันดีมากๆ แล้วกลิ่นสำหรับสูตรนี้เนี่ยมันหอมมากๆ อย่างที่แพรเล่าไปก่อนหน้านี้ คือเขาใช้กุหลาบที่มีความพิเศษตรงที่มันเป็นกุหลาบที่พันหายาก ซึ่งเขาจะให้ความหอมเนี่ยยาวนานกว่ากุหลาบทั่วไป แล้วก็มีส่วนผสมจากสารสกัดของน้ำจากภูเขาเอเวอเรสต์นะคะ มันทำให้เวลาเราลงผิวของเราไปแล้วเนี่ยมันจะเคลือบผิว แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยคงความชุ่มชื้นได้ตลอดวันนั่นเองค่ะ ความน่ารักของแบรนด์ The Body Shop เองเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจแค่ในเรื่องของผลลัพธ์อย่างเดียวนะทุกคน เขาใส่ใจ โลกของเราด้วยนะ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเองเนี่ยเป็นสูตรออร์แกนิกนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ทำการทดลองกับสัตว์ด้วย ถึงแม้ว่าจะรักโลกขนาดนี้นะคะ เขาก็ยังรักคนในโลกด้วยทุกคน ที่แพรบอกว่าเขารักคนบนโลกด้วยเนี่ยคือเขาใส่ใจในเรื่องของรายได้ของประชากรบนโลกด้วยนะคะ คือทางแบรนด์เองเนี่ยใช้วิธีการซื้อขายวัตถุดิบแบบไม่ผูกขาดทางการค้า หมายความว่าทางแบรนด์เนี่ยพยายามกระจายรายได้พวกวัตถุดิบเนี่ยให้กับชุมชนต่างๆ นั่นเอง อย่างเช่น Product ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีส่วนผสมจากสารสกัดน้ำมันงาดำนะ ที่ใช้หลักการการซื้อขายแบบไม่ผูกขาดทางการค้ากับประเทศนิการากัวนั่นเอง และ Product ตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังเสริมเกราะความชุ่มชื่นด้วย cocoa butter อีกด้วยนะคะ เวลาเราลงผิวไปแล้วเนี่ยเขาจะให้ผิวที่เรียบเนียนแล้วก็คงความชุ่มชื่นได้ตลอดทั้งวันเลย เดี๋ยวแพรจะให้ทุกคนได้ดูเนื้อเขากันก่อนเลยนะคะ คือเนื้อของเขาอะเออ <laughs> เฮ้ยมันค่อนข้างเลอะอะคือแพรใช้จริงนะทุกคนมันเลอะมากแบบเรียวๆมากเลยทุกคน นี่ทาไป หอมมากหอมจริงๆ นี่นะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือจะบอกว่ามันอาจจะดูแบบอุ๊ยพี่มันจะหนืดหรือเปล่าวะเฮ้ยมันจะเหนียวไหมวะ คือบอกเลยว่าไม่เหนียวเลยทุกคน เนื้อของเขาเองเนี่ยมันดูเข้มข้นมาก แต่เวลาเราลงผิวแล้วจริงๆอ่ะมันแบบมันต่างจากที่เห็นตรงนี้เลยอ่ะปกติเนื้อแบบนี้ตอนแรกเปิดมาตกใจนะ เจอแดดประเทศไทยแล้วมันจะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวแพรจะแบบให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันใช้ยังไงนะคะ ก็อย่างที่คนเข้าใจแหละก็คือใช้นิ้วนวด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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงเหผิวแบบนี้เลยเห็นไหมจริงๆอ่ะมันก็ใช้แบบนี้ได้ แต่แพรไม่แนะนำนะคะ สิ่งที่แนะนำเลยก็คือให้ใช้ตอนหลังอาบน้ำเสร็จ ช่วงนั้นเราทุกคนเป็นช่วง peak time ของการทา body butter ตัวนี้เลยนะคะอ่าตอนนี้คือแพรอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะชโลมช่วงหัวไหล่ให้ดูนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เหนียวเลยแล้วเขาก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราวับมาเจอกันแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ผิวของแพรมีการไปพรมน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นว่าผิวของแพรดูมันจะมีรอยแตกช่วงนี้เห็นปะเออแล้วตัวนี้เขาช่วยเรื่องรอยแตกได้ด้วยนะคะ ตอนแรกผิวของแพรแตกเยอะกว่านี้อีกนะ แพรก็ใช้ตัวนี้ควบคู่กับพวก oil ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะเห็นไหมเนี่ยนวดเขาไปแบบเนี้ยเขาก็จะติดมือมาแบบนี้เลยแล้วทุกคนดูนะ เนี่ย เห็นปะ เกลี่ยง่ายมากดูดิ พอเราลงผิวไปปุ๊บนะเห็นปะคือมันก็จะแบบซึมลงผิวไปเลยแล้วก็เคลือบผิวของเราได้ดีมากๆเลยนะ เหมือนมันจะแบบโอ้มันเข้มข้นมากอย่างนี้มันจะเกลี่ยไงวะ แต่พอผิวของเรามาได้เปียกหมาดๆแล้วทุกคนก่อนเช็ดตัวลงตัวนี้ปุ๊บทุกอย่างจบ ตอนนี้ผิวของแพรเนี่ยก็ค่อยๆกลับมาดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงรู้สึกไม่ดีอะทุกคน เพราะว่าเราไปมันกันช่วงสงกรานต์เราต้องมานั่งแบบเครียดเรื่องผิวมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ ก็เชียร์ให้พกไอเทมดีๆแบบนี้ติดตัวไว้เลยนะคะ บอกเลยว่าสบายใจหายห่วงแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแพรจะแปะพิกัดไว้ให้ตรง description box นะคะสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่ผ่าน YouTube เองก็ตามหรือว่าผ่านแฟนเพจก็ตามนะคะ เดี๋ยวจะมีโค้ดให้ไปใช้ด้วยสำหรับใครที่ซื้อไอเทมต่างๆของ The Body Shop แล้วเนี่ย แล้วก็มีไอเทมตัวนี้อยู่ในตะกร้าด้วยเนี่ย รับส่วนลด on top หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทไปแบบจุกๆเลยค่ะทุกคนก็อย่าลืมไปใช้โค้ดตัวนี้กันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้แพรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีให้กันเนาะงั้นวันนี้แพรขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย